สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมเดินทางมากับพี่พิทักษ์เครือจันทร์พี่พิทักษ์เนี่ยพาเรามาชมต้นไม้แดงครับที่พี่พิทักษ์เนี่ยได้ปลูกไว้ให้กับน้องสาวและก็น้องเขย ปลูกบนคันนาฮะมีอายุ
ไม้แดง
สิบสี่ ปี
ห้าปี
ก็ปลูกเมื่อปีพุทธศักราช
ไม้แดง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต้นกล้าที่เอามาปลูกที่นี่ก็เป็นต้นกล้าที่พี่พิทักษ์เนี่ย
ปีห้าสี่ ปีห้า ตอนนี้ก็
ขุดเอามาจากสวนป่าของพี่พิทักษ์เอง
สามปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่
ตก
ยังไม่ได้รับชมสวนป่าของพี่พิทักษ์เครือจันทร์ครับก็
บนคันนา
สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของเราได้ซึ่งก็จะเป็นป่าดั้งเดิมที่อุดมสมบูรณ์มาก
ระยะความห่าง
ต้นไม้แดงที่เอามาปลูกที่นี่เนี่ย
เราหนึ่งเม็ดได้ประมาณหนึ่งเม็ดได้เนาะ
ก็จะเอามาจากสวนป่าของพี่พิทักษ์นะครับซึ่งก็เป็นเมล็ดที่มันงอกเองพี่พิทักษ์ก็เอามาปลูกที่นี่
โอ้โหมากเลยนี่ ปีห้าสี่ก็
ก็ ปลูกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บนพื้นที่ของน้องสาว
โตมากไอ
ซึ่ง พื้นที่ของน้องสาวของพี่พิทักษ์อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีพื้นที่จำนวนห้าไร่ แต่ว่าไม้ที่เอามาปลูกที่นี่ก็จะปลูกอยู่บนคันนานะฮะ นี่ครับอันนี้คือ
ใหญ่มากเลยนะนี่
ต้นไม้แดง
เนี่ยดูต้นนี้
ก็ดูครับว่าสวยขนาดไหน
โหโตมากเนี่ย
พี่พิทักษ์เล่าให้เราฟังว่าไม้แดงที่มาปลูกที่นี่ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับปลูกแล้วก็ทิ้ง ก็
สี่
มาดูแลบ้าง
นี่ครับ
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็คือปลูกแล้วก็ทิ้งเลยไม่ได้เอาน้ำมารด
สามปี
ซึ่งตอน ที่เอามาช่วงแรกๆเนี่ยกล้าไม้เนี่ยก็ราวๆประมาณสองคืบ
พอลวกแล้ว
ซึ่งระยะเวลาผ่านไป สิบสี่ ปีไม่น่าเชื่อว่ามันจะเจริญเติบโตขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามครับผมว่าที่นี่เนี่ย
เอ๊ะมันเกินก็พอสี
ดูจาก ระยะของ
โอ้รอนะ
การปลูกไม้แดงแล้วเนี่ยระยะ
โอ้เนี่ยสี่ปีอ่ะ
ไม่ได้กำหนดชัดเจนครับว่าระยะความห่างเท่าไหร่
ระยะการปลูกก็ประมาณ
ซึ่งบางช่วงนี่ก็อยู่ที่สองเมตร
หนึ่งเมตร
บางช่วงก็อยู่ที่ประมาณเมตรกว่า
เออปลูกตามใจ
ซึ่งบางช่วงก็ห่างไปจนถึงสี่เมตรครับก็อาจเป็นไปได้ว่ามันอาจจะตายบ้าง นี่ฮะดู
พอเคลียร์ขึ้นกีนี่ชอบ
ความสวยงามของไม้แดง เราเคยไปดู ไม้แดงของ คนที่มีประสบการณ์การปลูกไม้แดงท่านหนึ่ง ซึ่ง ได้เล่าให้เราฟังว่าการสังเกตว่าไม้แดงเนี่ยมันมี แก่นหรือยังเนี่ยสังเกตดูที่ลำต้นของมันครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลำต้นมันเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ยดูนะครับถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้แสดงว่าแก่นมันยังไม่เยอะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ไม้แดงเนี่ยมันมีเปลือก
ก็เลยดำไว้กี
เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูครับว่ามันมีเปลือกขนาดไหนที่สามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีลำต้นแบบนี้ครับลำต้นขาวแบบนี้ก็คือยัง แก่นเนี่ยมันยังไม่ไม่เยอะมาก แล้วก็ลำต้นเนี่ยมันยังไม่แข็ง แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามครับมันเริ่มมีเปลือก แล้วเปลือกมันออกเป็นสีน้ำตาลเนี่ย แล้วก็มันเริ่มเปลือกมันเริ่มเหมือนมันจะหลุดออกไป นะครับ อย่างเงี้ยสามารถเอาไปใช้ได้ ก็ เหมือนกับว่าไม้แดงเนี่ยมันเริ่มมีแก่นแล้วมันเริ่มแข็งแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้ แต่ว่า เท่าที่สังเกตเนี่ย ที่พี่พิทักษ์พาเรามาชมเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า ไม้แดงที่นี่เนี่ยที่ปลูกพร้อมกัน สิบสี่ ปีเนี่ย บางต้นก็โตนะครับ แต่ว่าบางต้นเนี่ยก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ซึ่งบางต้นนี่ก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว เนี่ยฮะสังเกตดูเปลือกของมัน คือถ้าเปลือกยังขาวแบบนี้ก็ ยังเหมือนมันมีแก่นยังไม่แข็งเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า ไม้แดงเนี่ยมัน มีเปลือก เป็นสีน้ำตาลแล้วมันมันเหมือนมันจะหลุดออกมาเนี่ยก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว ซึ่งสามารถเอาไปใช้ ทำเป็นเสาได้ นี่ฮะ ซึ่ง ไม้ที่ปลูกที่นี่เนี่ยก็คือจะเน้นไปที่ไม้แดงเหตุผล พี่พิทักษ์บอกเราว่าเหตุผลที่เลือกไม้แดงนี่ก็เพราะว่า ตอนที่ไปเก็บกล้าไม้จากสวนเนี่ย คือกล้าไม้เนี่ยไม้แดงเนี่ยเยอะมาก ก็เลยเลือกที่จะปลูกที่นี่ เลยปลูก บนคันนาฮะหลักๆ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับสำหรับหลายคนที่คิดจะปลูก ไม้ บนคันนา สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เราอาจจะต้อง สนใจเรื่องของระยะห่างจากรั้วด้วย เพราะว่า ถ้าเราปลูกบน พื้นที่ของเราก็จริง บนคันนาในพื้นที่ของเราก็จริง แต่ว่าถ้ามันติดเขตแดนของคนอื่นมากเกินไปก็อาจจะมีปัญหา ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยควรจะห่างสักประมาณ สี่ เมตรกำลังดีครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยพี่พี่พิทักษ์บอกเราว่า ก็ระยะห่างจากรั้วนี่อยู่ที่ประมาณเมตรครึ่ง ถึง สอง เมตรครับ ก็ยังพบว่า อาจจะต้องมีการตัดสางเรื่อยๆ เพราะว่าอาจจะมีปัญหากับ พื้นที่ใกล้เคียงได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพื้นที่ญาติพี่น้อง ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสำหรับคนที่ปลูกทีหลังเนี่ย อาจจะต้องสนใจเรื่องของ ระยะความห่างจากรั้ว อย่างน้อยปลูก สามถึงสี่ เมตรเนี่ยหรือไม่ก็ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยกำลังดีครับ ให้ห่างจากรั้วเขตแดนของคนอื่นนี่จะดีนี่ครับ สังเกตดูระยะความห่างจากรั้ว ที่ปลูกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะอยู่ราวๆประมาณ เมตรครึ่งเกือบสองเมตร ซึ่ง ตอนนี้ พี่พิทักษ์เนี่ยวางแผนที่จะตัดสางออกแล้ว ตัดสางกิ่งออกฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ข้าวของพื้นที่ใกล้เคียง นี่ครับ เนี่ยบางต้นก็ยังเล็กอยู่เลยนี่ครับ บางต้นนี้ก็โตแล้ว ลำต้นนี่สูงชะลูดเลยสวยงามนะฮะ ก็ มีบางต้นที่ไม่ใช่ ไม้แดงก็มีครับสะเดาสะเดาเนี่ยไม่ได้ปลูก <laughs> ก็เป็นไม้ที่เกิดขึ้นเอง แล้วพี่พิทักษ์เนี่ยก็ปล่อยให้ให้ขึ้นนะครับก็เจริญเติบโต นี่ครับ ก็ สวยงามมาก คือตอนนี้นี่ น่าจะอีกสักประมาณสัก สี่ห้า ปีนะฮะผมคิดว่าไม้เหล่านี้นี่สามารถเอาไปทำเป็น เสาได้แล้วล่ะเพราะว่า มีบางต้นที่ สังเกตดูจากเปลือกมันเนี่ยมันจะเป็นเปลือกสีน้ำตาลแล้วฮะ ก็มีปราชญ์หลายคนนะครับที่เราเคยไปพูดคุย ก็ บอกให้เราดูลักษณะของแก่นว่าถ้าเกิดว่าไม้มันเป็นแบบนี้ฮะสังเกตดูต้นนี้เนี่ยสังเกตดูต้นนี้ต้นนี้จะไม่เป็นลำต้นจะไม่เป็นสีขาวแต่ว่าเปลือกมันจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่ง ถ้าเปลือกเนี่ยเป็นแบบนี้แสดงว่าลำต้นเนี่ยมันมีแก่นแล้วแล้วก็เป็นต้นที่ มีความแข็งสามารถเอาไปทำเสาได้ นี่ครับเนี่ยบางต้นก็สามารถที่จะทำเป็นเสาบ้านได้แล้ว ก็คำนวณ จากจำนวนครับที่ปลูกที่นี่เนี่ยน่าจะอยู่น่าจะอยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบหกสิบ ต้นได้ ก็ปลูกบนคันนานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นด้วยเพราะว่าโซนอื่นก็ไม่ได้มีเฉพาะ ไม้แดงเนี่ยฮะโซนตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ซึ่งครั้งแรกเนี่ย คันนาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณราวๆหนึ่งเมตรแต่ว่า พี่พิทักษ์เนี่ยก็ให้รถมาดันคันดินขึ้นซึ่งคันดิน ที่ปลูกต้นไม้ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองถึงสาม เมตรแต่ว่า ตอนนี้เท่าที่สังเกตดูเราจะเห็นว่า คันดินเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณสองเมตรกว่าเนี่ยครับก็จะมีการปลูกต้นไม้สองฝั่ง ฝั่งตรงนี้จะแตกต่างจากฝั่ง เมื่อที่ เราเดินมาครับเพราะว่า พื้นที่ที่เราเดินมาเนี่ย ตรงโซนตรงนั้น จะมีการปลูกไม้แดงแต่โซนตรงนี้ก็จะมีการปลูกไม้ประดู่ และเราก็จะเห็นไม้ สะเดาแซมแซมมาครับไม้สะเดาที่นี่ไม่ได้ปลูกแต่ว่าพี่พี่ทักเนี่ยก็ปล่อยให้มันขึ้นเอง นี่ครับตรงนี้ก็จะมีไม้ประดู่ไม้พยุงแซมแซมมาครับเนี่ยฮะก็สวยงาม ก็ สำหรับหลายๆคนครับที่ มีที่นา เราสามารถที่จะ ปลูก
โอ้
ต้นไม้เนี่ยบนคันนาได้ เนี่ยเหมือนพี่พิทักษ์ครับ ช่วงแรกๆนี่ก็ปลูกให้น้องสาว
ประมาณบัตรเรา
พอน้องสาวแต่งงานแล้วเนี่ย
จังกัดเอา
แล้วก็น้องเขยมาเห็นเนี่ยก็รู้สึกชอบครับ ก็
อืม
ตอนนี้ก็คือ วางโครงการไว้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมาปลูกบ้านที่นี่
ตัดตุกๆเลยเนาะ ประมาณเดิมนี่ดำแต่หมด
เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ที่ เขาเตรียมจะสร้างบ้านไว้นะครับ ซึ่งก็พูนดินไว้แล้ว
ปัวนี่เดิม สกรอม อืม
เนี่ยครับ พอเห็นว่าต้นไม้มันเจริญเติบโต
กรอมร้อน
สวยงามเนี่ย ตอนนี้นี่ก็ให้พี่พิทักษ์เนี่ยปลูกเพิ่มอีก นี่ครับ ก็
ต้องตัดอะไรมันเลยเนาะ
ถือว่า เป็น
แต่สะเดานี่รอนี่เนี่ยนี่
เงินออมครับ
กัดตัวเธอระซอระบานนี่เนี่ยนี่
หรือไม่ก็ถือว่าเป็น
นั่นนะ
การ ปลูกต้นไม้เพื่อที่จะได้ใช้ในอนาคต
ลืนรอก็มัน
ถ้าสมมุติว่าในอนาคต
อันนี้เดิม
ทั้งสองคนครับ ซึ่งเป็นน้องสาวแล้วก็น้องเขยของพี่พิทักษ์กลับมาเนี่ย
เอียง
ถ้าตัดต้นไม้เหล่านี้ทำบ้านเนี่ยก็สบายเลยฮะ เพราะว่าเสานี่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าไม้แดงเนี่ยสามารถทำเสาได้แล้ว
บ้านกัดมันเลย
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีไม้ประดู่
ดำรวมเนี่ยนี่
แล้วก็ไม้พยุงครับ แซมแซมเข้าไป แต่ก็จะมีไม้ยางนาด้วยนะครับ มีไม้ยางนาเนี่ยแถวนี้ก็จะมีไม้ยางนา
แรงเธอเลิกเตี้ยอย่างเนี้ยนะ
แต่ว่าไม้ยางนาพวกสักเนี่ยก็จะปลูกแซมมาทีหลัง
อืม
ก็คือทยอยทยอยปลูกนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่
พวกเนสกรอม
เขาวางแผนไว้ว่าจะทำบ้าน
รอหรือไหมนะ
ก็จะมีการขุดสระแล้วก็เอาดินมาพูนขึ้น เตรียมไว้เป็นที่สร้างบ้าน โอ้นี่ฮะดูต้นไม้
อ๋อ สิบสามปีฮะนี่
ต้นไม้นี่สวยงามมาก
หนูดู
ซึ่ง
ระยะความห่างนี่อยู่ที่ประมาณ
ระยะของการปลูกไม้ที่นี่ครับมีอายุ
ราวๆไม่ถึงเมตร
สิบสี่ ปี ก็คือปลูกช่วงหน้าฝนนี่แหละ
อืมตามใจฉันเนี่ยตามใจผู้ปลูก
เป็นช่วงนี้แหละครับ ก็เบ็ดเสร็จก็คือน่าจะครบ สิบสี่ ปี เต็มพอดี เพราะปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
แต่อันนี้มันเศร้าดูหลานมั้ย
ตอนนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็ สิบสี่ ปีพอดี นี่ฮะกำลังสวยงามเลยฮะ นี่ โอ้โห ไม้แดงฮะ
อ๋อ
สวยงามมาก
ตอนไงเบมันไง
แต่ว่า
ไงปรึกช่วงปรึกปรึก
สิ่งที่พี่พิทักษ์เป็นห่วง ก็คือช่วงแรกๆนี่ ช่วงที่ปลูกไม้ช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้ศึกษาเรื่องของ
เนี่ยไปใช้งานได้แล้วนี่เดี๋ยวอันนี้
ระยะความห่าง
ต้อง ตัดสางเออสางกิ่งออก
จากรั้ว ของ
เถิกยุงอะ
เพื่อนบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน
โอ้นี่
อนาคตเนี่ยถ้าใครคิดจะปลูกต้นไม้บนคันนาเนี่ย
อันนี้คือไปขุดมา
คืออย่างน้อยเนี่ย ควรจะให้
โอ้
ห่างจาก
สวนสะเดานี่เกิดเอง
รั้วซึ่งเป็นเขตแดนกั้นระหว่างพื้นที่ของเรากับพื้นที่ของ เอ่อเพื่อนบ้านเนี่ยอย่างน้อยสักสี่เมตร สี่ถึงห้าเมตรยังกำลังดี เพราะว่า เอ่อเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วเนี่ยผม
มาดำ จุงปุยศูนย์รอหลังแม่น่ะ
ได้ไป ศึกษาแล้วก็ ไปดูระยะความห่างของกิ่งของต้นยางนานะครับ
เรียกป่า
ยางนาอายุ สิบเก้า
ป่า
ปีเราใช้
ไร่ปลาย ปลายนา
สายวัดเนี่ยไปวัดดูกิ่งกิ่งของ ไม้ยางนาเนี่ยซึ่ง มันแตกแขนงออกมา ก็คือมันแผ่กิ่งออกมาเนี่ยจะพบว่าระยะความห่างของกิ่งเนี่ยของยางนาซึ่งมีอายุประมาณ
แต่นี่ออกครั้งหน่อยไหมนะ
สิบเก้าถึงยี่สิบปีเนี่ยระยะ การแผ่ขยายของกิ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ แปดถึงเก้า เมตร นี่คือไม้อายุ สิบเก้า ปีนะครับไม้ยางนา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในอนาคตถ้าเกิดว่าใครจะปลูกต้นยางนาเนี่ย
อืม แต่นี่นัง
ซึ่งเป็นไม้
คลายคอกเนี่ยใช่ไหมนะ
ขนาดสูง อาจจะต้อง
อืม
พิจารณาเรื่องนี้ครับถ้าจะปลูกตามเขตรั้วนี่ คืออย่างน้อยนี่ สี่ถึงห้า เมตร แล้วก็ต้องมีการสางกิ่งตลอดเวลาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าป้องกันให้ดีที่สุดก็คือ แปดถึงเก้า เมตรครับระยะปลอดภัยที่สุดอันนี้คือไม้ยางนาพวกไม้ใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้กระบาก อะไรก็แล้วแต่ซึ่ง
ส่วนออกหลังนี่เนาะ
เป็นไม้ขนาดใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นครับเช่นไม้ประดู่ไม้แดงเนี่ยระยะกิ่งของมันอาจจะไม่แผ่ขยายมากเท่าไหร่เพราะนั้น สี่ถึงห้า เมตรนี่กำลังสวย
อืม
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ของพี่พิทักษ์เนี่ย
แต่น้องกี่ชอบตื้อเนี่ยไอ้
ที่พี่พิทักษ์ฝากให้เรา ได้ นำข้อมูลนี้ครับเผยแพร่ให้กับทุกคนก็คืออย่างน้อยที่สุดครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยปลูก ชิดกับรั้วเกินไป ก็คืออยู่ที่ประมาณเมตรกว่าเกือบสองเมตรซึ่ง อาจจะต้องมีการสางกิ่งเรื่อยๆครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีปัญหากับ พื้นที่ของ คนอื่นได้อันนี้เพราะว่ามันติดรั้วเกินไปก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ คนที่จะปลูกต้นไม้เนี่ยต้องพิจารณาฮะ
วันนี้มันตึงงับแต่เนี่ยใส่แผลเนี่ยมือ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ ต้องสนใจพิเศษ
แผล
การที่เราชอบต้นไม้แต่ว่า นาข้างเคียงนี่เขาอาจไม่ชอบเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาได้
เปิมเปรกี้โอ้ยเนี่ย่เนาะ
ดังนั้นนี เรื่องของระยะความห่างจากพื้นที่เขตแดนของคนอื่นนี่ก็เป็นเรื่องที่ ควรพิจารณาครับก็คืออยากย้ำไว้นะฮะอย่างน้อยประมาณสัก
ធ្វើ គ្រឿង បានទៅ
สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยกำลังดี ซึ่งตอนนี้นี่พี่พิทักษ์กำลังเริ่มพิจารณาที่จะตัดสางกิ่งออกแล้ว แต่ว่าพื้นที่ที่มีการปลูกต้นไม้บนคันนานี้ก็อีกสักพักหนึ่งน่าจะมีการ คงอีกไม่กี่ปีครับก็คงจะมีการตัดมาทำบ้านเพราะตอนนี้ น้องสาวกับน้องเขยเนี่ย ทำอาชีพกุ๊ก
ตารำตารำก็
นะกุ๊กนะฮะก็คือ ทำอยู่ร้านอาหารในโรงแรมนะครับอยู่ที่กรุงเทพ ก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะมาสร้างบ้านที่นี่
ឬ កត្រា ឬធ្លោ ត្រាក៏ ត្រូវហ่า ញូង
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่นี่
ដើមញូង វា
ต้นไม้ที่ปลูกไว้ให้กับน้องสาวกับน้องเขยเนี่ยก็คงจะเป็น
ការ រឹសហ្នឹង មានដល់ ប្រហែល ភ័យដើមប៉ុនេះ
ต้นไม้ที่จะเตรียมไว้ทำบ้าน ทำเรือนต่อไปในอนาคตครับ
អា សាមសិប ជាងដើម នោះនេះរួមដើមក្រមហង
ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นพี่ชายที่ดีครับได้เตรียมการไว้ให้กับน้องสาวแล้วก็น้องเขยด้วย
โอ้นี่ลำ
นี่ฮะจะสังเกตเห็นนะครับเนี่ยว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้นไม้มันจะติดเขตรั้วเกินไป ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง
นี่บักกัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆครับก็การปลูกต้นไม้ก็
สร้างเต็กเจงเต็กอ้อยไว้นะ
อาจจะไม่ได้คำนึงถึง เรื่องนี้แต่ว่า สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มปลูกอยากคิดจะปลูกต้นไม้บนคันนาก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้ครับ เนี่ยฮะ ซึ่งการปลูกแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะฮะเพราะว่ามันติดเขตแดนของคนอื่นมากเกินไปเราจะสังเกตเห็นว่า กิ่งก้าน
สับไง ลอมมันโอ้ยไหมนะ
ของต้นไม้เนี่ยมันยื่นออกไป
สดาวกี่ก็ลอมลวดเนี่ยสับไง
บนพื้นที่เขตแดนของคนอื่น โดยเฉพาะในช่วงของการทำนาแบบนี้ครับ ซึ่ง หลายคนก็อาจจะ ไม่พอใจเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ครับ
ไอ้ลอมล้อ
ก็เว้นระยะความห่างเอาไว้สัก สี่ห้า เมตรเนี่ยกำลังดี นี่ดีดูสังเกตดูฮะว่านี่คือต้นไม้โอ้โหที่พี่พิทักษ์ได้ปลูกไว้ แล้วก็
อันนี้มาดำกรอยป่ะนี่
ต้นไม้ที่นี่เนี่ย นอกเหนือจากต้นสะดาวครับต้นสะดาวนี้เกิดเอง ก็ปล่อยเอาไว้เจริญเติบโตสวยงาม คือกล้าไม้ที่เอามา เป็นกล้าไม้ที่ เอามาจากสวนป่าของพี่พิทักษ์ก็คือขุดมา แล้วก็เอามาปลูกเลยนะครับปลูกช่วงหน้าฝน
กี่เมียนเกิดได้บัน ชุ่มบ่
ซึ่งช่วงนั้นก็ก่อนที่จะเข้าสู่หน้าฝนก็มีการดันคันดิน
ประจำเดือนกี่บ่
นี่ครับคันดินก็ประมาณสองเมตรกว่าแล้วก็ปลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อุโมงค์ต้นไม้สองฝั่ง
อ๋อ
แต่ว่าต้นไม้ก็จะ ติดเขตแดนของคนอื่น ไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเพราะนั้นสำหรับใครนะฮะหลายคนที่ดูคลิปนี้แล้วพี่พิทักษ์เครือจันทร์เนี่ยก็ฝากมานะครับก็ การปลูกต้นไม้เนี่ย ก็ควรจะห่างจากพื้นที่เขตแดนของคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยประมาณสัก สี่ห้า เมตรกำลังดีนะครับ ซึ่งต้นไม้ก็อาจจะต้องเลือกให้มันหลากหลาย แต่ว่าช่วงนั้นนี่กล้าไม้ของไม้แดงไม้ประดู่แล้วก็มีพยุงบ้างแซมแซมที่พี่พิทักษ์เอามาปลูกเนี่ยก็คือ ไม่ได้ไม่ไม่มีกล้าไม้เลือกมากมายนักครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีหน่วยงานราชการที่เขา ประกาศให้เราไปรับกล้าไม้มาปลูกเนี่ย
ยอมรับเดา
ก็มีหลากหลายครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ เอามาปลูกได้
ดำเกิดแล้วนะ
เลือกไม้ ว่าจะเอาไม้ชนิดไหนนะครับปลูกแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าพูดถึง ไม้ใหญ่ๆเนี่ยในอนาคตก็ต้องสนใจเรื่องของการ
เลอะเชื่อเจริญ
แผ่ขยายกิ่งด้วยเหมือนที่ผมได้พูดถึงเรื่องของต้นยางนาครับมีอายุสิบเก้าปีที่เราได้ไปทำความ
สัตว์เนี่ยเด้อ
ได้ไปเก็บรวบรวมข้อมูลก็จะเห็นว่ากิ่งก้านสาขาของไม้ยางนาอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี ขยายกิ่งไปจนถึงราวๆ แปดถึงเก้า เมตรนะครับเพราะนั้นก็ต้องเผื่อไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าติดถนนแบบนี้ฮะซึ่งเป็นถนนดำเนี่ยก็สามารถปลูกได้ครับ
ការ ចង់នៅ
เนี่ยจะปลูกชิด เขตกำแพงเอ่อเขตรั้วก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเขตติดต่อ เขตแดนของคนอื่นเนี่ย ก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษ ครับวันนี้ก็พี่พิทักษ์เนี่ยได้พาเรามาชมต้นไม้ที่ปลูกไว้บนพื้นที่ของน้องสาวและก็น้องเขยคือปลูกไว้ให้นะฮะก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็พาทุกท่านมารับชมครับ